สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับสู่รายการเล่าข่าวเคลียร์คัดชัดเจน ซึ่งเราจะนำเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเรื่องใกล้ตัวหรือควรรู้ที่มีผลต่อสุขภาพของคุณผู้ฟัง หรือคนที่รักมาเล่าสรุปในสไตล์เล่าข่าวกันนะคะ รู้ไว้ใช้เป็นได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ
และในวันนี้นะครับเราก็มีเรื่องกินปลาร้าบรรจุขวดไม่ปวดใจนะครับ กินปลาร้าบรรจุขวดไม่ปวดใจนั่นเพราะอะไร เพราะว่าในประเทศไทยเรานี่นะครับ ส้มตำเป็นอีกเมนูยอดฮิตสำหรับสาวๆที่ต้องการจะไดเอทนะครับ และส้มตำปลาร้าก็เป็นส้มตำที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งเลยใช่ไหมครับน้องกรัด
ใช่ค่ะ เพราะหากไม่นับพลังงานจากข้าวเหนียวที่เรากินคู่กันแล้ว รวมทั้งอาจจะมีการสั่งลาบเอย น้ำตกเอย ไก่ย่างเอย และอาหารอื่นๆนะคะ ส้มตำถือเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพทีเดียวเลยค่ะ โดยเฉพาะส้มตำแซ่บๆ ทำให้อยากกินขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะแต่หากกินปลาร้าไม่สุกจะเป็นอันตรายต่อร่างกายเรานะคะ เนื่องจากการกินปลาร้าปรุงไม่สุกอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับและเชื้อโรคอื่นๆค่ะ ทำให้ท้องเสียได้ผู้ที่เป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับนะคะ บางรายจะไม่มีอาการผิดปกติค่ะ แต่บางรายอาจจะมีอาการเบื่ออาหาร ท้องอืด ตัวเหลือง ตาเหลือง ดังนั้นผู้ที่ชอบกินปลาร้าหรืออาหารไม่สุกเนี่ย ควรสังเกตตัวเองดีๆนะคะ หากมีอาการผิดปกติดังกล่าวควรไปพบแพทย์ค่ะ ซึ่งหากได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วว่าเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับเนี่ย แพทย์อาจจะให้ยารักษามานะคะ แต่เมื่อรักษาหายแล้วหากยังกินปลาร้าที่ไม่สุกก็เสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคได้อีกค่ะ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ปลาร้าบรรจุขวดจำหน่ายตามท้องตลาดจำนวนมากเลยนะคะ แนะนำให้ใช้ปลาร้าบรรจุขวดจะได้ไม่ปวดใจค่ะ
แล้วก็วิธีการเลือกรับประทานปลาร้าให้ปลอดภัยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแต่เป็นวิธีที่ได้ผลดีเลยก็คือเลือกที่บรรจุภัณฑ์อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่มีรอยบุบหรือฉีกขาด มีรายละเอียดบนฉลากอาหารครบถ้วน เช่น มีการแสดงสารระบบอาหาร สิบสาม หลักในกรอบเครื่องหมาย ORYOR นะครับ แล้วก็มีข้อมูลของผู้แพ้อาหาร เพื่อที่จะได้รู้ว่าในผลิตภัณฑ์นั้นมีส่วนประกอบใดที่ทำให้เราแพ้หรือไม่ ซึ่งปลาร้าบรรจุขวดเนี่ยไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้ปลา และก็อย่าลืมดูวันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุที่ระบุบนบรรจุภัณฑ์ด้วยนะครับ เมื่อนำมาปรุงอาหารควรเขย่าขวดก่อน ถ้ายังไม่ได้เปิดกิน ก็ให้นำไปเก็บไว้ในที่ร่ม หลีกเลี่ยงแสงแดดและความร้อน แต่ถ้าหากเปิดขวดแล้วก็ควรเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ
ปรุงส้มตำปลาร้าหรือเมนูอื่นๆที่มีปลาร้าเป็นส่วนประกอบ จำสาระความรู้เหล่านี้ไปใช้เพื่อการบริโภคที่ปลอดภัยนะคะ แล้วคุณจะไม่เสียท่าให้กับความไม่รู้แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ